เอาเลยครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมจากคลิปก่อนที่ผมลงผิดนะครับผม งงฮะพอดีว่าเปลี่ยนตัวอัดนะครับผมบอกว่าหลายคนบอกได้ยินเสียงไม่ชัดนะครับก็คิดว่าต้องเอาเสียงให้ชัดที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผม แต่ปรับไมค์ไปซื้อไมค์ใหม่ละ สำหรับใครนะครับผมที่ มีความสนใจ NFT นะครับผมก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในเว็บไซต์นี้นะครับผม NFT Go นะสามารถเข้ามาดูได้นะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สนุกสนุกนะเพราะ NFT Go เนี่ยมันให้เราดูหลายอย่างนะครับว่ามี NFT อะไรบ้างในตลาดนะครับผม วาฬเก็บอะไรบ้างนะครับผม whale เก็บอะไรบ้างนะฮะก็สนุกสนุกนะครับผมแล้วก็สำหรับตัว NFT ที่ drop นะครับผมที่มันมีเกิดขึ้นนะครับผมจะมีแบบช่วงเวลานะฮะสิบสองชั่วโมง Trading Monkey นะครับผมเอ่อ Meta Element Suit นะครับผม Fabric เอ่อมันก็มีหลายอันน่ะ Fish Fishman นะครับผมก็อันนี้ก็อันนี้เหมือนกัน ศูนย์จุดหนึ่ง นะ Fishman คือเราบินไม่ได้มั้งรู้สึก เพราะว่า โอ้แต่ว่า ดูน่ารักอะผมชอบนะ น่ารักน่ารัก แล้วก็ Silver Black นะครับผมก็มีอีกสองวันนะฮะแต่ราคาในการแบบ ปล่อยออกมานี่ก็แบบไม่ถูกนะใช้คำนี้นะไม่ถูกมันเท่าไหร่นะครับผมแต่สนุกผมว่าสนุกนะฮะก็มาดูกันได้ Discord ก็สามารถเข้าไปดูได้ Research นะครับผมค้นหาก็ได้นะครับผมสบายๆกันเลย เพราะมันมันมีแบบหลายๆอย่างนะที่แบบน่าสนใจอ่ะผมเอาจริงผมพูดเรื่องพูดเกี่ยวกับ NFT Go เนี่ยพูดได้โอ้โห เป็นแบบเป็นเป็นพันเป็นร้อยคลิปเลยนะสบายๆวันนี้จะพูดถึงเรื่องอะไรนะครับผมเราพูดถึงเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสังคมโลกเท่าไหร่แต่มันก็อาจจะถือว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวจะหาว่ามีคนมาลงมาทัวร์ลงผมนะครับผมสามสิบล้านนะ เอ่อเราพูดถึงคนละเรื่องกันนะครับผมถ้าคุณถูกรางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านนะครับผมคุณจะสามารถซื้ออะไรได้บ้างนะครับผมใน NFT นะในปัจจุบันนี้นะครับเรามาดูกันเล่นๆนะครับ CryptoPunk นะครับเราดูฟอร์เป็นหลักนะเพราะว่าเราไม่ดูแบบตัวละตัวนะเพราะบางบางตัวเราซื้อแล้วถ้าใช้สามสิบล้านบางตัวอาจจะแค่ได้ซื้อแค่ตัวได้ได้ได้แค่ตัวเดียวนะ ดูฟอร์นะครับผมอย่าง CryptoPunk เนี่ยเราซื้อได้ประมาณอ่า ห้าตัวนะครับผมห้าห้าตัวเพราะว่า หนึ่งแสนดอลลาร์นะก็ประมาณสามล้านกว่าบาทนะครับผมก็บวกลบอ่ะเราจริงๆเราซื้อได้ประมาณห้าถึงห้าถึงเจ็ดตัวนะครับผม Bored Ape ก็ได้ประมาณห้าตัวเหมือนกันนะครับผมสาม สอง หก หกล้านนะครับเออเผื่อได้สี่ตัวนะครับผม ตัวคน X นะครับผมซื้อได้เยอะกว่าเยอะกว่านิดนึงนะครับผมก็แต่ซื้อได้ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากขนาดนั้นนะก็ซื้อได้ประมาณสักอ่ายี่สิบกว่าตัวนะครับผม แต่ถ้าเป็นที่ดินของ Sandbox เนี่ยคุณสามารถซื้อได้เกือบเกือบเกือบสองร้อยที่เลยนะอสุกินี่ก็ประมาณเท่ากันกับคน X ครับผมก็ อสุกิกับรูเดอร์นะครับผมก็ใกล้ๆกันนะฮะก็ราวๆอ่าสิบ ยี่สิบตัวนะครับผมโดยประมาณนะ ถามว่าการลงทุนเนี่ยในการในการลงทุน NFT มันคุ้มค่าไหมนะครับจริงๆแล้วผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่านะสำหรับตัวผมผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับผมแล้วก็ถ้าคุณไปลงทุนใน Life of Asuna นะครับผมคุณก็อาจจะ ได้รับอะไรที่มากกว่านั้นนะฮะใน Life of Asuna นะครับผมก็ราวๆซื้อไปก็ ถ้ามีโอกาสซื้อนะครับคุณก็สามารถซื้อได้เกือบเป็นพันตัวเลยนะพันเจ็ดเป็นพันเจ็ดร้อยตัวนะเยอะเหมือนกันนะ holder มี ห้าพันแปดร้อย นะครับผมใน Life of Asuna ก็จะมี VTube ขึ้นมาในอนาคตซึ่งผมก็ชอบนะผมก็พยายามดูว่ามีอะไรน่าสนใจสนใจบ้างนะครับผม ประมาณนี้คร่าวๆครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าเอ้ยอยากจะเข้ามาศึกษา NFT เพิ่มเติมนะครับผมก็สามารถเข้ามาดูในเว็บไซต์นี้ได้นะมันมีข้อมูลมากมากมากจริงๆนะครับผมแล้วเป็นข้อมูลที่คุณสามารถแปลอ่านได้นะครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากขนาดนั้น คลิปนี้สั้นๆนะครับผมคิดว่าไม่ได้พูดอะไรเยอะกับมันนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่า สักครั้งหนึ่งในชีวิตของคุณนะครับผมถ้าคุณถูกรางวัลใหญ่ๆนะคุณก็พยายามมองนะครับผมในการลงทุนของคุณนะครับมากกว่าเพียงแค่ NFT ทองคำนะครับผมหุ้นนะครับผมอสังหานะคุณก็สามารถมองหลายๆส่วนได้นะครับผมที่จะเป็นเงินที่สามารถต่อยอดคุณไปทางชีวิตของคุณได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ